สวัสดีครับลุงฝนวิถีอีสานครับผม
ดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม
ครับพ่อสมุนวิธีสันเขากับผม
ครับผมสวัสดีพี่น้องตอนแรงๆนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
โอ้ยมื้อนี้ไปหยังคือไปคำไปมือแท้นี่
หาหลากกันขึ้นเนาะ
ได้เบิ่งกันไหนได้อุปกรณ์อิหยังพ่อ
มาสิไปใส่ปลาไหลครับผม
ใส่ยามมื้อคืนเนี่ย
แม่นย่ำขึ้นนี่แหละครับผม
โอ้มันเป็นจังไดยามมื้อคืนก็ยังเว้นผิดกันหม้องนี้
ขึ้น ย่ำเป็นเฮาบ่ได้มาใส่ บัดเฮาสิไปใส่ตอนแลงๆจังซี่ล่ะ
เพิ่นว่ายามมื้อคืนนี่ฮู้นี่เห็นง่ายกว่ายามเว้นแม่นบ่พ่อ
แม่นมัน ย่ำขึ้นมันหาอยู่หากินมันขึ้นมาหาอยู่หากิ้นครับผม
โอ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งไปหาฮู้นำเลยพ่อเนาะ
ครับผม
ไปพุ่นลุงเขียวตามพ่อของบุญกับลุงเขียวไปครับผม โอ้ยมืดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุงเขียวไปหาฮู้บัด
นี่ครับ อีกไม่นานเกินรอ
อีหยังล่ะ
นี่มาดูเลยครับเราจะไต้ตัวนี้แหละตัวต่อไปเนี่ย
อีหยัง
จีรีด นั่นแหละเจ้าน้อยหาไต่จีรีดกินรอเลย
โอ้เขาหู้เอา
มันกำลังเขาหูแล้วท่านได้ออกครับผม
เนี่ยโอ้ติดตามเนาะลุงเขียวเนาะ
แมงครับผมหุ่นแม่เอาไว้เบิ้งพี่น้องเบิ้งแน่พุ่นอ่ะ
เฮ้ย
มันออกมาแล้วครับพุ่นอ่ะ
โอ้นี่ครับ เอามันออกมากินยอดเลยนี่เจ้านี่
ครับผม
เอาไปเบิ่งกันครับผม
เพียครับผมอุ้ยเพีย โอ้ยหลายหลายหลายโอ้ยลมลม ต่อพี่ไหมลุงผล
ไปกับบ่เจีย
มีลุงผล พุ่นอ่ะ เพีย
ตอนนี้มันกินอิ่มๆให้มันไปว่าเป็นก่อนเนาะลุงเขียว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเบิ่งอันนี้ก่อนครับผม
โอ้ยเพิ่นสิเอาถุงมาเจ็บสิท่านนี่ มึงเซ็ตป่ะ เดี๋ยว พอแล้วพอหมองแล้ว
พอบนไปก่อนแล้ว เปิดไฟอย่างแกงไว้นะครับมันมีอากาศเอาครับผม อากาศร้อนโพด
คือว่ามันเสียงคักแท้
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม
ติดตามพี่น้องติดตาม
แต่ว่าเนี่ยมันขึ้นเห็นง่ายกว่าดิเห็นง่ายดีดิมันว่าแม่นเนาะพ่อ
เนี่ย
แม่น นั่นน่ะ
เปลี่ยนไฟบ่
นี่เพิ่นว่าไอ้ เนี่ยไอ้เขียดนี่หยังเขียดตุ้มนี่เพิ่นว่ามันกินเร็วเร็วดิ
หาเที่ยว
เห็นปะ เห็นแล้วพ่อเห็นหูไป ใส่ให้พี่น้องมึงกันนะ โอ้นี่ครับผมมึงน้ำพุดขึ้นเลย โอ้แม่นเลยเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่นเอ้า
เอามัน
เฮ้ย
ใส่เลยครับ หาไม้ยิ้มมาไหมลุงเขียว
ฮะ
หาไม้ยิ้มมาไหม
ไม่เงียบ
จังยัดลงได้ลึกๆครับ
เอาบังหันบ่ได้ถือบังหันบ่ได้เอามานำเตะ
ว่าลืมไอเอาไว้อยู่ลืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไม่อยู่แถวนี้ก็มีคือกัน เอาถือไปถ่าเนี่ย
เดี๋ยวผมเงียกับเงียเขียที่เก่าเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยเขียดครับผม
นี่ที่การเสียบพ่อสมบูรณ์เลย
เอา
อันนี้คือการหาอยู่หากินเด้อไอ้พี่น้องเนี่ย บ่เป็นการทรมานทรกรรมหยังสัตว์เด้อครับ เพราะว่านี่แหละครับการหาอยู่หากินคนอีสานเนาะ ใหญ่อุบาทเนี่ย นี่ครับผม
เดี๋
วันนี้ไปได้อยู่ดอก
ยวมึงกัน
เอาลุงเขียว
ครับ
หายังเขียวถุงเขียด คุกเขียดดิ
ผู้เกียรติครับ อย่างเงี้ยว่าพ่อพี่น้อง
หูใหญ่วะพ่อ
เว้ยคักเลย
เอาละจกกัดไร
บ่เอา หูมันนั่น
ว่าก็ต้อง จ้ะ
เอา
ยังคือมุบขึ้นทางนี้
ให้สาขึ้นนี่เบิ่ง
เบิ่งกับผมเบิ่งน้ำ พุดขึ้นป้าพุ่น
น้ำพุดขึ้นเสย
น้ำพุดขึ้น เอาติดตื่นก่อนบาน โอ้ไม่ใหญ่ครับ จะหู้รู้แล้วมันว่าไปทางไหนว่า
แม่นเข้าใจอยู่
นี่ครับผมต้องใส่ไม้ยิ้มครับผม งัดแล้วก็แง่เข้าไป เอาลงลึกจังหน่อยครับ
โอ้
เนี่ย
พูดนะ
โอ้ย
โอ้ ไม่ยังบักเลิกเลย
นั่นละ ไม่คือว่าออกล่ะว่า
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอาออกรถเวลามันสวบมันไอ้
เห็นแล้วติ
มันบ่เป็นหยังมันดึงของมันเอง
นี่ดิ
เอ้า คือเอาไว้สองหูเดียวมื้อนั้นอยู่นี่ นี่มัน ตัวเดียวกันคือจังไหนวะ
ใส่มันสูงหูตา
ตัวเดียวกันเหรออยู่ใกล้กันปะนี่
นั่นหูนี่วะบอกว่าเบิ่งกันเบิ่งกัน
นี่ผมอากาศยามมื้อคืนครับผมใส่ยามมื้อคืนนี่แหละ
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น
เดี๋ยวเหยียบหูมันดิพ่อ
อ๋อบ่เหยียบดอกไปไป
ขึ้นมาทางพี่ เอาเดี๋ยวหาไปอีกครับผม ยังไงลุงเขียวพ่อหูไว้
พ่อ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 พี่น้องพ่อ
โอ้คืออยู่สูงเถอะ
ก็คงบ่ถือบ่เขียวเอ้ย
ไปเลย
อย่างที่หนามคุ้นๆนี่
อันนี้บ่แม่นบ่แม่น โอ้ยไฟก็บ่แจ้งตาก็บ่เห็นหู
นี่ครับผม
หยิบไปซะ
โอ้ไฟนี่ก็ดับด้วยบัน
ไปเบิ่งกันนะบัดนี้อยู่ไส
สอดถือนี่ไว้ก่อนไฟ
พ่ออยู่ไสบัดนี้ ไปเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวไฟนี่ดับยังไง แบตหมดติบาน เอาเดี๋ยวผม เอาไปนี่เดี๋ยว ขออนุญาตครับผมเอา จะมืดจังน้อยครับ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเพิ่ง ครับแป๊บหนึ่งครับขอเปลี่ยนนี่แป๊บหนึ่งครับผม
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
หลังจากที่เมื่อคืนพี่น้องครับลุงฝนกลับไปใส่เบ็ดไว้นะลุงเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องครับผมครับ ก็ใส่ไปแต่เมื่อคืนนะครับเป็นเบ็ดปลาไหลพี่น้องเลย
เบ็ดปลาไหลไป
วันนี้ตอนเช้าห้องก็สิพยายามพี่น้องครับอู้คักแน่หลายพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้เดี๋ยวจังลุ้นน้ำกันเบิ่งนะมึงเด้อว่า จะมาหรือบ่มาพี่น้องครับสำหรับการใส่เบ็ดปลาไหลยามกลางคืนเพราะว่ายามกลางเว้นก็ใส่มาหลายคลิปหลายตอนแล้วนะลุงเนาะ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยอยากลองมาอย่างกลางคืนพี่น้องครับผมครับไป
ยังเครื่องว่า เห็นหูง่ายอยู่
ยังคืนนี่เห็นง่ายกว่าบ่ มา สร้างว่าแต่พี่น้องไปในห้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันก่อนนะพี่เนาะ
ถึงเห็นแล้ว
ลุ้นน้ำกันเบิ่งครับผมครับสำหรับ เบ็ดปลาไหลกันไหลมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่ไก่ดอกพี่น้องครับใส่อยู่ที่ทุ่งนาวิถีอีสานเฮาล่ะเนาะลุงเนาะ
ไม่ต้องไป หากินไกล
หาใส่น้ำสาน้ำฝายเข้าไปพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องครับอันนี้ก็ถั่วหมักแดงหมัก อันนั้นของพ่อสมบูรณ์กำลังงามพี่น้องครับนี่ก็ได้ น้ำมาจากแห้งเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยสระนี่ก็ได้เพราะว่ามัน บ่ได้เปล่งน้ำลงมาใส่ใบนะลุงเนาะ นะพี่น้องครับอ่ะ ไป เบิ่งกันเบิ่งไปนี่ก็โอ้ยพี่น้องครับสร้างเก่าเฮาพี่น้องเอ้ย สร้างหมานเพิ่นว่าพี่น้อง
วัดแล้วเป็นหรอก
เป็นไงล่ะลุง ยังไงล่ะตัวนี้ติเดี๋ยวนี้
เมียนหรอบ่
ห่วยเดี๋ยวพี่น้องมึงกันน้ำเนี่ย อ๋อพี่น้องครับเดี๋ยวห้อง มึงก็จะน้ำกันพี่น้อง เป็นไงลุงโอ้ เฮ้ย ค่อยๆดีดเด้อมันสู้บ่
ว้า
บ่สู้
เงียก็บ่ได้เอามาบัดนี้
เอามันก็จะบ่ดึงมันแม่นบ่มันติดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่
เอาพี่น้อง
เฮ้ยมันติดอยู่ติวะ
ติดก็บ่คือมันก็บ่ดึงบ่สู้จังซั่นน่ะ เอาพี่น้องเฮา
โอ้ย
มันตายเข้าหูบ่เนาะไปเนาะ
บ่สู้เลย
คือบ่ดีดกระทั่งกระตายเข้าหูพี่น้องครับเพราะว่าเฮาใส่แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
กินแต่เงี้ยวะ
กินแต่เงี้ยเสือคือเคียงแท้ท่านแม่ง
ปาด
ให้พี่น้องมึงเนี่ย
หลุด เบิ่งพัน
พี่น้องครับมันคือเก่งคักแท้ลุง
ไง
อุ้ยบ่น้อยดินี่
เบิ่ง พุ่นเบิ่งพันเขาพุ่น พันเขาจนหลุดเลย
เอาพี่น้องครับอุ้ยหลังแรกก็ยังบ่ได้มาอะไรลุงเนาะ
โอ้ยดึง
อู้ดึงย่างดีพี่น้องครับว่ามันจะได้รุ่นน้ำกันไหมเอ้าเดี๋ยวรุ่นหลังที่หลังต่อไปพี่น้องครับพุ่นนะ
หลุดเสย หลังนี้ก็ว่าตึง
โอ้พี่น้อง
เอาไว้จังซี่ล่ะเดี๋ยวจังมาใส่เงี้ย
ว่าไงต้องงานนั้นไปสักก่อนนะลุงเนาะบ่ได้เอาเงียมานำเนาะ
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เงียกับบ่ได้มา เอา ไปพี่น้องครับเฮา เพราะว่าเมื่อคืนมาใส่ไว้สี่หลังพี่น้องครับลุงฝนเมื่อคืนนี่ก็ได้
สี่หลัง ห้าหลังตัวนี้
เป็นไงล่ะลุง
บ่ตึงเลย
พี่น้อง บ่ตึงบ่คือเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หลังแรกตึงคิงติ่งเลยพี่น้องครับแต่ว่าโอ้คือแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือเก่าแต่ลุงนี่
เดี๋ยวว่า ดึงขึ้นมาจังเอาเงี้ยมาใส่แต่เดียว
โอ้ ครับครับไปพี่น้อง โอ้ยคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยวันนี้ อุตส่าห์พี่น้องครับลุงฝนกับลุงเขียวแน่เมื่อคืนพากันมาพี่น้องครับพอสมบูรณ์พากันมันเลาะบึง ยังคืนว่าใส่ยังคืนมากินดีห้วย
เฮ้ย
ไปไหน
โอ้จนเจ้านี่
นี่ ห้วยห้วยห้วยเอา
หูไงอะ
พี่น้องครับโอ้ยเอาคือดึงขึ้นง่ายๆตัวนี้แม่ลุง
ง่ายตัวนี้
มันเหงาหรอบ่
เน่าแล้วติดตะหึงแล้ว
พี่น้อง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 ไล่ขึ้นมาพี่น้องครับปื๊
เว้ยหูโอ้
ด
หูใหญ่ตัวซ้ำนี่นึง
เอายกโชว์พี่น้องนะครับผม
เดี๋ยวผม
ปื๊ดพี่น้องครับโอ้กินเลือกเพิ่มคนนี้ลุงเนาะ
ลึกลึกลึก
เขาคอเลยพี่น้องครับเนี่ย ปื๊ดพี่น้องครับเนาะ
ไปตัวซ้ำนี่ก็บ่หน่อยดอก
บ่หน่อยบ่หน่อยบ่หน่อยพี่น้องครับผมครับได้
อมอิ่มพุ่นละ
ได้ปนพี่น้องครับวันนี้ก็ได้อู้ถือว่าสำเร็จนะลุงเนาะ
ครับผม
หลังจากพากันมาหาไซเบ็ดไปพี่น้องครับก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ พอได้แรงแล้วง่ายไปแล้วลุงเนาะ
เอ้ยต้องหากินจั่งซี้ละ
ครับผมครับก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้พี่น้องครับสำหรับคลิปการใส่เบ็ดปลาไหลยามกลางคืน
ครับผม ครับผม
ก็ถือว่าไม่พลาดนะครับเนาะ
บ่ผาดบ่ผาด
ครับพี่น้องครับยังฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในนะลุงเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปของวิถีอีสานพี่น้องครับคลิปต่อๆไปพักกันหายอย่างห้าอย่างฝากติดตามกัน
ติดตามมึงเรื่อยๆครับผม
เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ